กลับเรียนท่านประธานรัฐสภา และสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ กระผมนายวีระศักดิ์ เครือเทพนะครับ รองศาสตราจารย์ประจำภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และในฐานะคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้มาพูดในฐานะผู้ชี้แจงนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้ความเห็นที่มีต่อร่างรัฐธรรมนูญ มีหลายประเด็นที่ท่านสมาชิกได้ให้ข้อสังเกตนะครับเช่น ถ้าจะกระจายอำนาจไปแล้วปลายทางคืออะไร ผลลัพธ์คาดหวังอะไรได้บ้าง หรือแม้กระทั่งประเด็นเรื่องกระจายอำนาจทางการคลังที่หลายคนก็เห็นว่าเป็นหัวใจสำคัญของการกระจายอำนาจ ตกลงในส่วนของข้อเสนอที่ว่าสัดส่วนรายได้ของท้องถิ่น50% ต่อ50%ที่เป็นรายได้สุทธิของรัฐบาลนะครับจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร รวมถึงข้อกังวลหลายอย่างที่กังวลว่าหากกระจายอำนาจมากขึ้นไปแล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะสูญเสียวินัยหรือไม่นะครับผมก็จะขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆในการชี้แจง ประเด็นต่างๆโดยใช้เอกสารสไลด์ประกอบสักเล็กน้อยนะครับ ผมคิดว่าประเด็นแรกของการกระจายอำนาจแล้วก็คิดว่าทุกคนเห็นตรงกันนะครับ ก็คือว่าการกระจายอำนาจเนี่ย ในคณะยกร่างเนี่ยเรามองว่าปลายทางของมันคือการทำให้คุณภาพชีวิตประชาชนดีขึ้น มันคือการทำให้ อำนาจ การตัดสินใจ ทรัพยากรรวมถึงกระบวนการทางการบริหารจัดการนะครับลงไปถึงภาคประชาชน ซึ่งนั่นแหละคือเจ้าของประเทศตัวจริงที่เรามอง ฉะนั้นในบริบทของการกระจายอำนาจที่เราวางไว้ตรงนี้นะครับมันคือเครื่องมือหรือวิธีปฏิรูประบบราชการที่สำคัญที่นำไปสู่การเพิ่มอำนาจ เพิ่มพลังหรือเพิ่มสิทธิของประชาชนนี่คือเจตนารมณ์นะครับทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขออนุญาตสไลด์ถัดไปนะครับผมเรียนด้วยความเคารพครับทุกท่านน่าจะเห็นปรากฏการณ์นี้คล้ายคลึงกันในช่วง10หรือ20ปีที่ผ่านมาก็คือว่า เรามีความตื่นตัวเรื่องกระแสประชาธิปไตยตั้งแต่ปี 40 เป็นต้นมาใช่ไหมครับหลายท่านคงรู้และผมพูดสั้นๆนะครับแต่หลังจากนั้นล่ะครับเราเห็นความตื่นตัวของภาคประชาชนเป็นช่วงเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นเอง หลังจากนั้นไม่นานนะครับภาคประชาชนเรียกว่าถูกทำให้อ่อนแอไปเยอะมาก มีการกระจายอำนาจก็จริงภาคประชาชนเข้มแข็งขึ้นก็มีความเข้มแข็งเป็นช่วงเวลาสั้นๆ 6-7 ปีหลังจากที่มีความตื่นตัวเรื่องนี้นะครับ ภาคประชาชนมีความตื่นตัวเยอะมากอยากเข้ามามีส่วนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาร่วมวางแผนมาร่วมตัดสินใจนะครับแต่ท้ายที่สุด และนี่เป็นเหตุผลสำคัญนะครับว่าทำไมโครงสร้างที่เป็นอยู่มันไม่พอก็เพราะว่า มันมีส่วนร่วมแล้ว มามีข้อเสนอแล้ว อยากจะมีงบประมาณไปพัฒนาด้านนั้นด้านนี้ตามความต้องการของประชาชนก็ปรากฏว่าติดขัดในแง่ของอำนาจหน้าที่บ้างติดขัดในแง่ของงบประมาณมีไม่พอบ้างเพราะทุกอย่างต้องขอส่วนกลาง ทุกอย่างต้องขอผ่านผู้กำกับดูแล ฉะนั้นเนี่ยผลในทางลบที่มันเกิดขึ้นจากโครงสร้างที่มันกระจายลงไปไม่สมบูรณ์นะครับประชาชนส่วนหนึ่งก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายละ ไม่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมละ นั่นหมายความว่าโครงสร้างที่เกิดขึ้น มีความเบ่งบานในช่วงสั้นๆ 5-6 ปีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มทำให้ภาคประชาชนเนี่ยอ่อนแรงลงเสื่อมถอยลง ผมว่าตรงนี้แหละคือ จุดประสงค์แรกแล้วก็เป็นตัวพื้นฐานที่สำคัญว่าทำไมเราต้องพูดเรื่องกระจายอำนาจปลายทางของมันก็คือมันก็ต้องทำให้ประชาชนเข้มแข็งขึ้น ให้เขาดูแลปกครองตนเอง ให้มีทรัพยากรในการบริหารจัดการ ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ อย่าไปกลัวว่าถ้าให้อำนาจประชาชนไปแล้วให้งบประมาณประชาชนไปแล้วเดี๋ยวเขาจะบริหารจัดการไม่ดีไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าวันนี้ประชาชนคนไทย67ล้านคนเนี่ยคิดบริหารจัดการและรับผิดชอบตัวเองได้ ขอเพียงเรามีโครงสร้างอำนาจรัฐที่รองรับสิทธิหรืออำนาจตัดสินใจของประชาชนเนี่ยผมว่ามันจะทำให้ภาคประชาชนกลับมาเข้มแข็งมากขึ้น ผลที่มันจะตามมากับท่านสมาชิกนะครับผมเชื่อเลยว่าท่านก็จะเบาใจขึ้นชาวบ้านไม่ต้องมาร้องเรียนไฟไม่ติดหนึ่งดวงจัดการอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับอย่างที่เราหลายท่านคงเจออันนี้ผมว่าเป็นเจตนารมณ์ประการแรก แต่อย่างที่บอกครับ โครงสร้างที่เป็นอยู่ มันมีข้อจำกัดโดยเฉพาะประเด็นที่ท่านสมาชิกหลายท่านพูดเรื่องการคลังอันนี้เป็นหัวใจสำคัญซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับมันมีข้อจำกัดที่สำคัญที่อยากจะนำเสนอในสไลด์หน้าถัดไปนะครับตัวเลขอาจจะดูเล็กนิดหนึ่งนะครับแต่ผมขออนุญาตสรุป สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นข้อจำกัดทางการคลังที่สำคัญขออภัยครับ4เรื่องใหญ่ๆอันที่1ถ้าทุกท่านดูตรงนี้นี่คือโครงสร้างรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับอยู่ในปัจจุบันนะครับ โดยรวมวันนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 7,852 แห่ง ได้รับงบประมาณโดยเฉลี่ยนะครับตัวเลขกลมๆก็คือ 700,000 ล้านบาทต่อปี ถามว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ต่อรายได้ของรัฐบาลก็ 29.6% ที่ท่านเห็นตัวเลขพูดกลมๆก็คือไม่เกิน30%เพียงพอไหมต่อการจัดบริการที่ต้องดูแลประชาชน 67 ล้านคน ทรัพยากรส่วนใหญ่อยู่ที่รัฐบาลทุกท่านคงเห็นนะครับสัดส่วนรายได้2ล้านกว่าๆอยู่ที่รัฐบาลท้องถิ่นเอาไป 700,000 กว่า ฉะนั้นนี่คือข้อจำกัดที่สำคัญอันหนึ่งที่ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบริหารจัดการไม่ได้ ตัวเลข 700,000 ล้านท่านอาจจะบอกว่าเยอะ แต่ถามว่าพอกระจายไปแล้วลงไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมๆ 8,000 แห่งนี้นะครับผมให้สถิติท่านสักเล็กน้อยนะครับถามว่าแล้วพอกระจายไปเนี่ยท้องถิ่นขนาดใหญ่มีงบประมาณเยอะๆอย่างกรุงเทพมหานครอย่างเทศบาลขนาดใหญ่ต่างๆนั่นเรื่องหนึ่ง แต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยรวมๆ 8,000 แห่งเนี่ยนะครับ มีท้องถิ่นที่ได้รับงบประมาณต่อปีน้อยกว่า50ล้านบาทนะครับหรืออนุมานได้ว่ามีงบประมาณพัฒนาเนี่ยงบประมาณลงทุนเนี่ยต่ำกว่า10ล้านบาทเนี่ย 4,737 แห่ง จาก 8,000 แห่งนะครับหรือคิดเป็นประมาณ60% หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือในวงเงินที่จัดสรรอยู่เนี่ย ท้องถิ่น60%เนี่ย งบประมาณพัฒนาไม่ค่อยพอนะ ฉะนั้นนี่ผมว่าเป็นโจทย์ข้อจำกัดตัวที่1ที่ทำให้ทำไมต้องคุยกันเรื่องสัดส่วนรายได้ นะครับข้อจำกัดที่2ท่านอาจจะบอกว่าอ้าวท้องถิ่นมีรายได้น้อย 700,000 ล้านก็เพราะว่าท้องถิ่นไม่ขยันหาเงินใช่ไหม ไม่ขยันจัดเก็บภาษีใช่ไหมครับคำตอบผมก็คือจะบอกว่าถูกครึ่งหนึ่งไม่ถูกอีกครึ่งหนึ่ง ท้องถิ่นอาจจะขาดประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษี เป็นไปได้ แต่ท่านต้องดูนะครับ เราเพิ่งมีท้องถิ่นเพิ่งมีอำนาจในการจัดเก็บภาษีอย่างจริงจังที่เป็นภาษีท้องถิ่นเนี่ยประมาณ20กว่าปี สรรพากรประวัติศาสตร์เป็น100กว่าปีนะครับอย่าไปเทียบกัน แต่ถามว่า20กว่าปีของท้องถิ่นมีประสิทธิภาพปรับปรุงที่ดีขึ้นไหมในการจัดเก็บภาษีดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะถ้าท่านมีโอกาสดูสถิติย้อนหลังนะครับรายได้ของท้องถิ่นเติบโตปีละ 6-7% ตลอดซึ่งโตกว่า GDP ของประเทศด้วยโดยเฉลี่ย 2. ทำไมรายได้ท้องถิ่นถึงไม่เยอะล่ะที่ผมบอกว่าผิดไปสรุปว่าท้องถิ่นรายได้ไม่เยอะเพราะว่าไม่เก็บภาษีไหมคำตอบก็คือว่าเพราะว่ารัฐไม่ได้ให้อำนาจทางภาษีกับท้องถิ่น อย่างเพียงพอเหมือนสากล ยกตัวอย่างเลยครับที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดท้องถิ่นอยากจะมีรายได้ภาษีจากทรัพย์สินใช่ไหมครับ property tax ในภาษาอังกฤษที่เราพูดกันตัวหนึ่งรัฐบาลก็กรุณาออกกฎหมายมาแล้วก็คือกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี 62 ปรากฏว่าก็เป็น โครงสร้างภาษีที่มีฐานภาษีที่แคบมากจำกัดมากให้การยกเว้นมหาศาลโดยเฉพาะถ้าเราพูดอย่างภาษาชาวบ้านก็คือกลุ่มทุนขนาดใหญ่เนี่ยได้รับประโยชน์จากการยกเว้นเนี่ยเยอะมาก จนทำให้รายได้ท้องถิ่นมันไม่ได้มากอย่างที่ควรจะเป็นเกิดจากใครไม่ได้เกิดจากท้องถิ่นแน่นอนเกิดจากรัฐไปตัดสินใจให้ นอกจากรัฐตัดสินใจให้แล้วรัฐยังบอกอีกนะครับว่า อ๋อปีนี้เกิดโควิดงั้นเดี๋ยวรัฐบาลคิดเองให้เลยว่าเดี๋ยวลดภาษีลงไปแล้วกันโดยที่ไม่ได้ปรึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับกรณีแบบนี้มันไม่ได้เกิดแค่ตัวภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเกิดกับภาษีหลายตัวที่เป็นฐานสำคัญของท้องถิ่นภาษีลดค่าธรรมเนียมล้อเลื่อนบ้างรัฐบาลก็เพิ่งประกาศลดไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับลดภาษีค่าธรรมเนียมนิติกรรมที่ดินรัฐบาลไม่เคยชดเชยคืนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเต็มจำนวนฉะนั้นการจะสรุปว่าท้องถิ่นมีรายได้ที่จำกัดเนี่ยแล้วไปโทษเขาหรือโยนบาปให้ท้องถิ่นว่าเกิดเพราะตัวท้องถิ่นเนี่ยคงจะไม่ใช่อันนี้ต้องกลับมาทบทวนที่นโยบายของรัฐเรื่องรายได้ของท้องถิ่น พอท้องถิ่นอยากจะเพิ่มประเภทภาษีใหม่ๆอีกไม่ต้องพึ่งตัวรายได้เดิมๆที่รัฐบาลมอบให้ก็ทำไม่ได้ โครงสร้างไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณไปออกข้อบัญญัติท้องถิ่นคุณไปออกเทศบัญญัติท้องถิ่นจัดเก็บภาษีได้เองไม่ได้อีก ไปติดขัดที่หลักกฎหมาย ภาษีอากร เห็นไหมครับทั้งหมดเนี่ยที่เล่ามาในประเด็นทางการคลังที่เราบอกว่ารายได้ท้องถิ่นมีสัดส่วนพึ่งพาตนเองเพียงสักประมาณ 10% เนี่ยมันเกิดส่วนใหญ่เหตุผลเพราะว่ารัฐทำให้เป็นเช่นนี้ นะครับ มันก็เลยเป็นข้อสนับสนุนว่านี่แหละถ้าเราไม่แก้โครงสร้างใหญ่เนี่ยมันไปต่อไม่ได้อันนี้นะครับ รวมไปถึงหลายท่านแสดงข้อกังวล จากตัวเลขเมื่อสักครู่นะครับขออนุญาตตารางเมื่อสักครู่อีกสักครั้งหนึ่ง 700,000 ล้านบาทที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับ ข้อเสนอของคณะผู้ยกร่างตรงนี้กำลังจะยกตุ๊กตานะครับว่าลองดูแล้วกันว่าสัดส่วนมันเป็นร้อยละ50 50 ถามว่าตัวเลขนี้มีฐานทางวิชาการรองรับไหมผมก็จะเรียนด้วยความเคารพครับโดยส่วนตัวเองในฐานะนักวิชาการเคยทำการศึกษาวิจัยให้กับสำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจแล้วใช้เป็นนโยบายในปัจจุบันด้วย เราพบว่าเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำหน้าที่ได้อย่างครบถ้วน ตามกฎหมายที่กำหนดนะฮะที่มี 300-400 ภารกิจเยอะไปหมดเลยเนี่ย สัดส่วนเพียงแค่ร้อยละ35ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจปี 42 ไม่พอนะครับ ท่านอาจจะบอกว่าพอใจแค่ 35% เนี่ยจบแล้วเอาแค่นั้นพอไม่ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญหรอก แต่ผมกำลังจะบอกว่าจากการศึกษาอย่างในทางวิชาการวิเคราะห์ต้นทุนของการจัดบริการของท้องถิ่นให้ครบตามกฎหมายเนี่ยปรากฏว่าสัดส่วนขั้นต่ำอันนี้คือข้อมูลที่วิเคราะห์ประมาณปี 2560 นะครับ ก่อนโควิดนะครับ สัดส่วนของท้องถิ่นควรจะเป็นประมาณร้อยละ45 ต่อ 55 อันนี้คือข้อมูลทางวิชาการที่ยืนยัน แน่นอนวันนี้ สถานการณ์เปลี่ยนไปเยอะบทบาทภารกิจท้องถิ่นในฐานะที่ต้องรับมือกับภัยพิบัติที่คาดคิดไม่ได้เนี่ยเยอะขึ้นมาก 45% มันคงไม่ใช่ละ เราก็เลยคิดว่าเพื่อให้คิดต่อไปถึงในอนาคตร้อยละ50ร้อยละ50น่าจะเป็นตัวที่เหมาะสม คำถามต่อมาท่านก็ถามอีกว่า มันเยอะเกินไปเป็นไปไม่ได้หรอกโอ้จาก 700,000 ล้าน ถ้าจะต้องเป็น 50% ใช่ไหมครับมีท่านสมาชิกได้พูดถึง มันจะต้องขยับเป็น 1.2 ล้านล้านบาทหรือจะเอามาจากไหนอีก 500,000 ล้านนะครับผมกราบเรียนด้วยความเคารพ มันเป็นประเด็นที่เราต้องช่วยกันคิดโจทย์ใหญ่มากในทางภาษีอากรในทางระบบการคลังของประเทศ ทางเลือกที่พอเป็นไปได้นะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าในหลายๆประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มีข้อจำกัดในวิธีคิดเลยเขาบอกออกแบบได้นี่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการราชการแผ่นดินเรื่องทางการเงินการคลังนะครับผมยกตัวอย่างนะครับแต่ผมต้องย้ำว่าเป็นแค่ตัวอย่างแนวคิดนะครับยังไม่ได้เป็นบทสรุป เช่นถ้าเราบอกว่าสัดส่วนรายได้ของท้องถิ่นต้องเพิ่มอีก 500,000 ล้านผมยกตัวอย่างง่ายๆครับเราสามารถใช้มาตรการในฝั่งรายได้หรือมาตรการในฝั่งรายจ่ายได้ทั้งคู่ ในฝั่งรายได้นะครับ ง่ายที่สุดถ้ารัฐบาลเห็นความจำเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บและไม่เคยแบ่งคืนให้กับท้องถิ่นเลยในฐานะที่เป็นเจ้าของทรัพยากร มีภาษีอยู่2ประเภทที่สำคัญ 1. ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า personal income tax 2. ภาษีเงินได้นิติบุคคล corporate income tax ทั้ง2ยอดเนี้ยปีหนึ่งรัฐบาลจัดเก็บตัวเลขได้เท่าไหร่นะครับ ตัวเลขกลมๆที่ผม จำได้ถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ อยู่ที่ประมาณ เกือบ9 แสนล้าน เกือบ9 แสนล้าน2ตัวนี้ทำไมผมถึงยกตัวอย่าง2ตัวนี้นะครับคำตอบก็คือถ้าท่านมองในแง่ของความเป็นธรรมทางภาษีอากร แหล่งกำเนิดภาษี2ตัวนี้มาจากไหน คำตอบก็คือมาจากพื้นที่ท้องถิ่นทั้งนั้น คนไปทำงานในพื้นที่บริษัทห้างร้านนิติบุคคลไปตั้งอยู่ในพื้นที่แต่รัฐบาลเก็บภาษีเข้ามาส่วนกลางทั้งหมดนะครับในปัจจุบัน ไม่เคยแบ่งภาษี2ตัวนี้กลับคืนไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลย ผมก็ลองยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราใช้สูตรแบบ 50-50 ถ้ารัฐบาลยินดีแล้วก็คิดว่ามันเป็นธรรมกับเจ้าของทรัพยากรในพื้นที่นะ แบ่งไปครึ่งหนึ่งมาแล้วครับ400,000 กว่าล้าน ไม่ได้ยากในการออกแบบ ถามว่าเดี๋ยวท่านก็จะถามอีกว่าโอ้ยเดี๋ยวรัฐบาลมีเงินไม่พอไปทำภารกิจเดี๋ยวผมเล่าต่อมาตรการฝั่งรายจ่ายต้องทำไปควบคู่กัน ขัดอีกนิดหน่อยหลักหมื่นล้านถามว่าจากอะไรนะครับคำตอบง่ายที่สุดเลยวันนี้ภาษีมูลค่าเพิ่ม เก็บ7% โดยรัฐบาลเนี่ยนะครับ แบ่งให้กับท้องถิ่นน้อยมาก1 ใน 9.7 จาก 7% เนี่ยนะครับ รัฐบาลก็ได้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ท้องถิ่นได้ไปประมาณสัก 2-3 แสนล้านบาทต่อปีเท่านั้นแต่ก็หลักการเดียวกันครับแล้วมันเป็นธรรมในทางภาษีไหมเพราะว่าการบริโภคไปก่อให้เกิดผลกระทบเกิดขยะเกิดนู่นเกิดนี่ในพื้นที่ท้องถิ่นท้องถิ่นต้องดูแลจัดการแต่รัฐบาลเอาภาษีตรงนี้ไปเป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราปรับสัดส่วนตรงนี้ใหม่ จาก 7% แบ่งให้ท้องถิ่นเป็นสัก 2% จาก 7% เนี่ยนะครับผมว่าตัวเลข5 แสนล้านไม่ได้เป็นเรื่องไกลเกินเอื้อม สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำคู่กันเพื่อให้เป้าหมายตรงนี้บรรลุนะครับก็คือต้องทำเรื่องมาตรการรายจ่ายไปด้วย พอเราเพิ่มรายได้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้วจะด้วยตัวแบบไหนก็ตามนะครับที่ผมพูดมาเป็นแค่ตุ๊กตานะครับ สิ่งที่จำเป็นจะต้องควบคู่กันก็คือรัฐบาลไม่ต้องกังวลครับว่าเงินน้อยลงแล้วเดี๋ยวจะทำงานลำบาก สิ่งที่เราควรจะต้องออกแบบไปคู่กันก็คือเรื่องรายจ่ายหรือพูดใหม่ก็คือเป็นเรื่องของอำนาจในการจัดบริการสาธารณะของท้องถิ่น ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเหตุการณ์โควิดหรือภัยพิบัติต่างๆเนี่ยพิสูจน์แล้วพอสมควรในตัวนะครับว่าการมอบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นด่านหน้าในการรับมือภัยพิบัติเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วได้ผลดีมาก ผมคิดว่าภารกิจ ทางด้าน การรักษาพยาบาลปฐมภูมิรพสต.หรืออาจจะไกลไปถึงขั้นที่เป็นทุติยภูมินะครับ สามารถผ่องถ่ายไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ภายใต้หลักคิดของการปกครองตนเองที่เรากำลังพูดกัน การศึกษาก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งครับที่คิดว่าวันนี้เนี่ยระบบการศึกษาที่จัดการโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคุณภาพดีขึ้นเยอะมาก โรงเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีผลการสอบดีกว่าโรงเรียนสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในสัดส่วนที่เยอะกว่า ฉะนั้นถ้าเรายอมรับว่าประชาชนดูแล จัดการหลักสูตรบริหารจัดการการศึกษาเขาดูแลลูกหลานของเขาเองได้อย่างดีนะครับ ภารกิจ2อย่างนี้ครับ โรงเรียนขั้นพื้นฐาน การรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานปฐมภูมิหรืออาจจะไกลไปถึงทุติยภูมิเนี่ยนะครับ ผ่องถ่ายหรือถ่ายโอนไปครับให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ เรียบร้อยครับสองส่วนนี้ผมเชื่อเลยครับนี่คือภาระงบประมาณรวมๆกันปีหนึ่ง500,000 ล้าน นี่คือตัวเลขที่เรากำลังพูดกัน ฉะนั้นถ้าโดยโครงสร้างนี้ไม่ไปกระทบครับความมั่นคงการส่งเสริมเศรษฐกิจรัฐบาลอยากจะทำเรื่องนี้เป็นยุทธศาสตร์ชาติผมว่าไม่มีปัญหามันจัดแบ่งกันได้ นะครับอันนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเป้าหมายแรกที่เราต้องการจะทำก็คือทำให้ภาคท้องถิ่น หรือภาคประชาชนเนี่ย รับผิดชอบแล้วก็ดูแลจัดการตนเองแล้วก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น นะครับขออนุญาตใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยนะครับ
คือผมคิดว่า เวลามีจำกัดนะฮะ
ครับครับ
ควรจะใช้สำหรับการชี้แจง
ได้ครับ
ท่านสมาชิกที่ อภิปรายไว้หลายข้อนะฮะ
ครับครับ
นะครับ
ข้อต่อไปคือตอบข้อคำถามแล้วครับว่าทำไมต้องไปถึงร่างรัฐธรรมนูญใช้กลไกปัจจุบันได้หรือไม่นะครับขอสไลด์ถัดไปเลยสั้นๆนะครับ ผมเรียนด้วยความเคารพครับเรามี รัฐธรรมนูญเรื่องกระจายอำนาจเนี่ย 40 เนี่ยถือว่าเป็น ปักหมุดหลักของประเทศไทยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นตัวที่นำมาซึ่งพระราชบัญญัติกำหนดแผนขั้นตอนกระจายอำนาจนะครับ แต่ในทางเทคนิคกฎหมาย กลับเรียนด้วยความเคารพ พระราชบัญญัติ กำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจที่หลายท่านพูดกันว่าทำแค่นี้ก็พอทำให้เต็มตามกฎหมายกระจายอำนาจก็พอแล้วเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพเลยคือไม่พอ โครงสร้างกฎหมายของประเทศไทยท่านคงทราบพรบกำหนดแผนขั้นตอนกระจายอำนาจก็มีฐานะศักดิ์และสิทธิ์เท่ากับพระราชบัญญัติอื่นๆที่กำหนดอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการใช่ไหมครับ พอกฎหมายขัดกัน การตีความว่าอำนาจเป็นของท้องถิ่นดำเนินการได้โดยทั่วไปมันไปต่อไม่ได้ ประสบการณ์ 25 ปีของประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันพิสูจน์พอสมควรละ นอกจากระดับพระราชบัญญัติ ในขั้นของกฎหมายลูกหรือที่เราเรียกว่ากฎหมายของฝ่ายบริหารก็เป็นอุปสรรคอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำอำนาจหน้าที่ไม่ได้แม้ว่าจะมีพรบกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจไว้แล้ว อันนี้นะครับผมคิดว่า มันต้องการภาพที่ใหญ่ขึ้นหรือลำดับชั้นของกฎหมายที่สูงขึ้นเพื่อวางรากฐานในเรื่องนี้ให้ชัดเจน แล้วแน่นอนครับท่านอาจจะกังวลว่าอย่างนี้กฎหมายอื่นๆต้องมันจะขัดหรือแย้งอะไรไหม เมื่อเราวางรากฐานรัฐธรรมนูญแล้วครับโดยกระบวนการของกฎหมายกฎหมายไหนขัดหรือแย้งใช่ไหมครับก็ต้องไปปรับปรุงไปแก้ไขกันต่อไปหลังจากนั้น นอกจากนี้ทำไมรัฐธรรมนูญที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยถึงสำคัญผมคงสรุปสั้นๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเราลองมองย้อนภาพไปเป็น3ช่วงเวลา 2540 2550 2560 หลายท่านพูดตรงกันที่ผมได้ฟังจากท่านสมาชิกเมื่อสักครู่ก็คือปี 40 เนี่ยวางรากฐานของการกระจายอำนาจไว้แบบหนักแน่นและเข้มแข็งละ ใช่ครับนั่นคือจะเรียกว่ายุคทองของการกระจายอำนาจของไทยก็ว่าได้แต่มันกินเวลาสั้นๆสัก 7-8 ปีเท่านั้นเอง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองปี 49 ทุกท่านคงทราบดีนะครับ มีการวางรากฐานใหม่ ตรารัฐธรรมนูญใหม่ฉบับ 50
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
ประท้วงข้อ5ครับประท้วงท่านประธานครับ ให้เวลาผู้ชี้แจง15นาที นี่เกินมา3นาทีแล้ว เดี๋ยวถ้าต่อไปผมอภิปรายเนี่ย ขอเกินบ้างอย่าว่ากันครับ
ผมขอประท้วงผู้ประท้วงครับท่านประธานครับ ประท้วงข้อบังคับข้ออะไรครับ
หูมีเนี่ยไปแค่หูบ้างนะประท้วงข้อ5ประท้วงท่านประธานการประชุม
เดี๋ยวก่อนนะครับ พอแล้วครับ
ผมขอประท้วงครับท่านประธาน
ข
เสียสีครับท่านประธานครับ
อให้ผมชี้แจงนะครับคือตอนนี้ ทางผู้ชี้แจงเนี่ยนะครับผมได้เตือนแล้วว่ามีการจำกัดเวลานะครับงั้นถ้าใช้สิทธิ์ไปนะครับก็จะ หมดเวลาที่จะตกลงกันไว้นะครับซึ่งการตกลงก็ยังไม่ได้ยุตินะครับ เช่นเดียวกันนะครับท่านสมาชิกที่เราขึ้นชื่อไว้7 นาทีนะครับแต่ละท่านก็จะ ผมบันทึกไว้หมดนะครับไม่มีปัญหาอะไรให้ท่านพูดเต็มที่บวก1บวก2บวก3นะฮะ บางท่านตรงนะฮะไม่มีบวกเลย นะครับดังนั้นเนี่ย ผม ใช้การประเมินของผมนะครับและท่าน สมาชิกก็ใช้การประเมินของท่านนะครับว่าท่านใดพูดดีไม่ดีเกินเลยไปหรือเปล่านะครับท่านก็ วินิจฉัยแล้วก็ลงมติได้ถูกต้องนะครับนะหรือว่าท่านถ้าทนไม่ไหวถึงขนาดนั้นก็อาจจะประท้วงว่าพูดซ้ำซากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตกลงนะครับท่านกิตติศักดิ์ไม่ต้อง เสนอนะครับเดี๋ยวก็ถึงคิวท่านแล้วนะครับ ไม่ต้องมา โต้เถียงกันดีกว่านะครับผมใช้บันทึกเอาว่าใครพูดเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ นี่ผมพูดใช้เวลาไปอีกแล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมกำลังตอบชี้แจงนะครับโดยใช้ข้อมูล2ประเด็นครับสั้นๆสุดท้ายนะครับ ที่กำลังจะบอกว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญเพราะว่าเป็นประเด็นที่มีการซักถามเยอะ ซึ่งผมก็เล่าว่า 40 เนี่ยมันวางรากฐานมาดีแล้วเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่พอปี 50 ถ้าท่านได้ดูเนื้อหาสาระสำคัญนะครับท่านอ่านทั้งฉบับเนี่ยท่านอย่าดูแค่โครงสร้างหมวดว่าด้วยการปกครองท้องถิ่น มันมีหมวดที่ว่าด้วยการบริหารงานจังหวัดกับกลุ่มจังหวัดเกิดขึ้น ในปีรัฐธรรมนูญปี 50 มันทำให้ดุลอำนาจของท้องถิ่นกับภูมิภาคเปลี่ยนไปเยอะ และผมเชื่อว่าตรงนั้นแหละคือจุดหมายหมุดหมายอันหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ ข้อจำกัดของการดำเนินงานหรือความเป็นอิสระของท้องถิ่นมันน้อยลงไปมาก ฉบับ 60 หลายท่านก็คงเห็นแล้วครับว่ามันเริ่มอ่อนลงเริ่มอ่อนลงเรื่องท้องถิ่น ฉะนั้นที่ผมพูดประเด็นนี้โดยสรุปก็คือว่าถ้าเราไม่แสดงเจตนารมณ์ให้ชัดรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดใช่ไหมครับรัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศก็จะไม่เดินหน้าขับเคลื่อนเจตนารมณ์ที่เขียนไว้ และประวัติศาสตร์ในช่วงแต่ละช่วง10 ปี 10 ปี 10 ปีเนี่ยผมว่ามันเห็นภาพชัดฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ตอบในตัวนะครับว่าทำไมเราถึงต้องวางรากฐานในรัฐธรรมนูญให้เข้มข้นขึ้น เราหวังว่ารัฐบาลในอนาคตซึ่งจะเป็นพรรคใดก็ตามเนี่ยนะครับจะนำพาซึ่งนโยบายนี้ไปปฏิบัติในประเด็นนี้นะครับสุดท้ายครับหลายท่านกังวล ผมก็คงต้องทำหน้าที่ชี้แจงท่านกังวลว่ากระจายอำนาจไปแล้ว ภาคประชาชนภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมหรือไม่ประเด็นเรื่องทุจริตผมไม่พูดซ้ำนะครับเพราะมีท่านสมาชิกอภิปรายไปแล้วแต่ผมอยากจะให้ดูสไลด์อีกหน้าต่อไปอีกสักเล็กน้อยนิดเดียวท่านกังวลว่าท้องถิ่นดูแลประชาชนไม่ได้เดี๋ยวจะทุจริตคดโกงกันมากขึ้นกังวลว่าจะเสียวินัยผมให้ข้อมูลครับณวันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ยก่อหนี้ รวมกันมูลค่า 30,000 ล้านบาทเศษข้อมูลจากสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะครับ แต่เหลือค้างจริงๆหรือที่เราเรียกว่า outstanding debt นะครับหนี้ที่ค้างจริง 9,000 กว่าล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของ GDP ไม่ถึง 1% ของ GDP ฉะนั้นไม่น่าจะเป็นข้อกังวลนะครับต่อมาว่าท้องถิ่นพร้อมหรือไม่ในการดูแลประชาชนนะครับ งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่สำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจทำขึ้นมาเมื่อปี 57 เหมือนกัน พูดเอาไว้ชัดว่ามีกระจายอำนาจไปแล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปดูแลประชาชนนะครับขออนุญาตสไลด์ก่อนหน้านี้นิดนึงครับ ก่อนหน้านี้นิดเดียวครับ แล้วผมคงจะจบการอภิปรายนะครับเพื่อให้กระชับที่สุดอันนี้คือผลสำรวจกลุ่มประชาชนภาคครัวเรือน อย่างเป็นระบบขนาดใหญ่พอสมควรนะครับที่ถามมุมมองของภาคประชาชนว่าท้องถิ่นจัดบริการให้กับเขาเนี่ย เป็นที่พึ่งได้ไหมดูแลได้หรือไม่พอใจกับบริการที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้หรือไม่ คำตอบตอบตรงกันครับว่าท้องถิ่นสามารถจัดบริการได้ดีพอสมควรเลยนะ มีความพึงพอใจระดับดีดีมากสูงเนี่ย60 กว่าเปอร์เซ็นต์ในบริการหลายๆประเภทของท้องถิ่น โครงสร้างพื้นฐานดีขึ้นเยอะมากหลายท่านที่อยู่ในพื้นที่น่าจะทราบดี แต่ทำไมท่านอาจจะถามต่อว่าอ่ะก็ดีอยู่แล้วก็จบแค่นี้ได้ไหมเราก็จะบอกว่าอย่างนี้ครับ นี่คือผลงานของท้องถิ่นในช่วง15 ปีที่ผ่านมาที่ต้องทำงานภายใต้เงื่อนไขข้อจำกัดเยอะมาก ยังทำงานให้ประชาชนพึงพอใจได้เฉลี่ย60%ฉะนั้นเรามองต่อไปในอนาคตว่าถ้าเราให้อิสระกับท้องถิ่นเยอะขึ้น มากกว่านี้นะครับทั้งอำนาจ เงิน บุคลากรการตัดสินใจกรอบกฎหมายต่างๆเนี่ยผมว่าประชาชนจะพึงพอใจกับท้องถิ่นเยอะขึ้นและนี่แหละผมว่าคือหลักฐานที่พิสูจน์ในตัวนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความพร้อม เราน่าจะสนับสนุนให้ท้องถิ่นมีอำนาจอิสระ ในการจัดการตนเองได้มากขึ้นกว่านี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านประธานแล้วก็ที่ประชุมครับ